สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นประเด็นเด็ดในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามดราม่าของราฟินญานะครับ แล้วก็เรื่องราวอัปเดตของราฮิมเซอร์ลิงแล้วก็นาธานอาเก้เนี่ยขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus ครับ ลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดา ใครที่อยากติดตามคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเชลซีลิเวอร์พูลหรือว่าบทความดีๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นดราม่ากันหลายเรื่องเลยครับ ทั้งเรื่องของราฟินญ่าแล้วก็เรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงแต่ว่าไปดูเรื่องราวของราฟินญ่ากันก่อนครับ เมื่อวานนี้สื่อใหญ่ในสเปนอย่างเคราร์ดโรเมโรเนี่ยมีรายงานครับตอนช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังจะปิดดีลของราฟินญ่าและยอมที่จะจ่ายเงินประมาณหกสิบล้านยูโรโดยจะแบ่งจ่ายออกเป็นสามงวดนะครับแล้วก็มีรายงานจากทาง เชราร์ด โรเมโรเนี่ยก็บอกว่าเหมือนบาร์เซโลนาเนี่ยจะตกลงกับทางลีดส์ยูไนเต็ดได้แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าเชลซีน่าจะเสร็จดีลนี้ให้กับบาร์เซโลนา หลังจากนั้นไม่พอครับในช่วงเวลาสักประมาณเกือบเกือบตีสองตีสามประมาณนี้นะครับมีรายงานว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะปาดหน้าเชลซีในการเซ็นสัญญากับชูสคุนเด้ซึ่งนักเตะก็เป็นเป้าหมายของทีมเชลซีอยู่นะครับโดยบาร์ซ่าเนี่ยจะทำคล้ายๆกับสิ่งที่พวกเขายื่นข้อเสนอให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในดีลของราฟินญ่าเลยโดยจ่ายค่าตัวแบบเป็นงวดๆนะครับอันนี้เป็นรายงานจากฝั่งสเปนเท่านั้นนะครับก็คือทางเจราร์ดโรเมโรซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเซ็นสัญญากับชูสคุนเด้ด้วยข้อเสนอที่คล้ายๆกับที่ทำกับราฟินญ่านั่นก็คือการผ่อนจ่ายแบบเป็นงวดๆนะครับขณะที่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางฟาบิโซโรมาโนรายงานว่าราฟินญ่าเนี่ยก็ยังหวังครับว่าบาร์ซ่าจะเริ่มขยับตัวบ้างเพราะมีการตกลงสัญญายาวห้าปีกับบาร์ซ่าไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่นักเตะเนี่ยยังไม่ได้แจ้งผลการตัดสินใจกับบาร์ซ่านะครับก็แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งกับเชลซีด้วยซึ่งเหมือนราฟินญ่าก็ยังรอบาร์เซโลนาอยู่บาร์ซ่าเนี่ยยื่นข้อเสนอไปแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีด้วยจำนวนเงินห้าสิบล้านยูโรบวกกับ add-on อีกสิบล้านยูโรนะครับเป็นการผ่อนจ่ายแบบเป็นงวดๆนั่นแสดงว่าการรายงานของโรมาโน่ก็คล้ายกับทางสเปนทางเจราร์ดโรเมโรนะครับขณะเดียวกันครับอันนี้น่าสนใจเขาบอกว่า ลีสครับยืนยันว่าพวกเขายอมรับแค่ข้อเสนอของเชลซีเท่านั้นที่ หกสิบ ล้านปอนด์พูดง่ายๆว่าในปัจจุบันตอนนี้ลีสยังยอมรับข้อเสนอแค่เชลซีเท่านั้นนะครับแสดงว่าเป็นไปอย่างที่เมื่อวานตามคาดเลยว่าลีสก็ยัง respect ข้อเสนอของทางเชลซีนะครับซึ่งก็ อย่างที่ได้รายงานไปจริงๆครับเพราะว่าลีสก็ออกมายืนยันครับว่าตอนนี้เขาได้ยอมรับข้อเสนอเพียงแค่เชลซีทีมเดียวเท่านั้นนะในดีลของราฟินญ่าขณะที่เชลซีเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำตอบสุดท้ายจากราฟินญ่าในการเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายไปบาร์เซโลนาคือรอแค่ราฟินญ่าคนเดียวเท่านั้นนะครับว่าตกลงจะย้ายไปไหนซึ่งตัวราฟินญ่าเองก็รอข้อเสนอของบาร์เซโลนาพูดง่ายๆว่าเหมือนราฟินญ่าเนี่ยก็รอให้บาร์ซ่าตกลงกับลีดส์ให้ได้ส่วนลีดส์เนี่ยก็น่ารักมากนะครับก็คือ respect ให้ความเคารพกับการตกลงดีลกับเชลซีไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเหลือแค่ตัวราฟินญ่าเองครับที่จะตกลงย้ายไปเชลซีนะครับขณะเดียวกันครับทางเจอราร์ดโรเมโรก็บอกว่าเดโก้เนี่ยจะได้รับเงินโบนัสที่สูงกว่านี้ด้วยนะครับถ้าราฟินญ่าตกลงเซ็นสัญญากับเชลซีเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจ่ายเงินโบนัสหรือว่าเงินกินเปล่าพวกนี้ให้กับเดโก้มากกว่าทางบาร์เซโลนาด้วยซ้ำนะครับนี่คือดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับคือถ้าใครฟังแล้วยังงงๆสรุปง่ายๆเลยว่าบาร์ซ่าเมื่อคืนนี้พยายามยื่นข้อเสนอแล้วนะครับแต่ว่าเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าลีดส์ยังไม่ได้ยอมรับข้อเสนอนะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวคืนนี้กับคืนวันพรุ่งนี้อีกก็จะมีขยับในลักษณะแบบนี้กันอีกนะครับขณะเดียวกันครับสื่ออื่นๆก็มีรายงานครับทางสื่อใน อิตาลีครับบอกว่าเชลซีพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอแรกในดีลของมัตไทส์เดลิกแล้วที่เจ็ดสิบล้านยูโรบวกกับโบนัสนะครับดีลนี้ก็ต้องตามติดให้ดีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีรายงานจากสื่ออย่างพวกแมตต์ลอฟาบิโซโรมาโนหรือว่านิซ่าคินเซล่าอันนี้ยังไม่เห็นนะครับขณะที่ Sky Sport แล้วก็โรมาโน่ครับอันนี้รายงานครับอันนี้น่าเชื่อถือได้บอกว่ามิลานเนี่ยได้ติดต่อโดยตรงกับเชลซีเพื่อขอซื้อฮาคิมซีเยกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับแล้วก็มิลานเนี่ยมีความมั่นใจว่าซีเยกก็ต้องการย้ายไปร่วมทีมของพวกเขาเช่นกันเขาบอกว่าเชลซีกับมิลานเนี่ยกำลังเจรจาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของดีลนี้นะครับเชื่อว่าจบแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะเป็นซื้อขาดหรือว่าเป็นการยืมตัวนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ครับในช่วงเวลาดึกๆเนี่ยในระหว่างที่เชลซีกับบาร์ซ่ากำลังปาดกันไปปาดกันมาในดีลของเอ่อทางด้านราฟินญ่าเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางฟุตบอลลอนดอนแล้วก็ไซมอนฟิลิปซึ่งเป็นนักข่าวสายเชลซีเนี่ยก็บอกว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงในดีลของราฮิมเซอร์ลิงที่สี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับพร้อมออปชั่นอีกสิบล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็นรายงานสองสื่อนะครับคือฟุตบอลลอนดอนกับไซมอนฟิลิปนะครับขณะที่ฝั่งโรมาโน่ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างสักประมาณเก้าโมงเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเชลซีมีกำหนดการที่จะคุยกับแมนซิตี้เพื่อปิดดีลราฮิมเซอร์ลิงหลังจากการเจรจา เกิดขึ้นเป็นในลักษณะเชิงบวกเมื่อวันศุกร์นะครับโดยเชลซีเนี่ยกำลังรอรายละเอียดขั้นสุดท้ายเพื่อบรรลุข้อตกลงให้เสร็จสิ้นเขาบอกว่าทูเคิลเนี่ยต้องการสเตอร์ลิงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือวันแรกๆแล้วนะครับแต่ว่าโรมาโน่เนี่ยไม่ได้รายงานเหมือนฟุตบอลลอนดอนนะว่าบรรลุข้อตกลงแล้วนะครับก็ดูแล้วทิศทางไปในทางบวกมากกว่าราฟินญ่าอีกนะสำหรับทางราฮิมสเตอร์ลิงนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาจาคอบสเตนเบิร์กครับจากเดอะการ์เดียนเนี่ยก็บอกว่าเชลซีเนี่ยคืบหน้าในดีลของนาธานอาเก้โดยคาดว่านักเตะเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนอกจากนี้เนี่ย โรมาโน่ก็รายงานอันนี้เป็นของเมื่อคืนนะครับ ว่าเชลซีกับแมนซิตี้เนี่ยในดีลของสเตอร์ลิงและอาเก้เนี่ยกำลังไปในทิศทางที่ดีผู้เล่นทั้งสองคนมีความต้องการที่จะย้ายทีมนะครับนอกจากนี้เนี่ยอันนี้น่าสนใจเขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะรอขายนักเตะอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อยื่นข้อเสนอซื้อตัวมาร์คคูคูเรยาและคาวินฟิลิปจะตรวจร่างกายในวันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นไปอย่างที่คาดจริงๆว่าเขาจะเอามาร์คคูคูเรยาแล้วก็จะเอาเงินเนี่ยจากการที่ว่าตอนนั้นขายกาเบรียลเคซุสไปก็ไปเอาตัวคาวินฟิลิปมาแทนคราวนี้เขาอาจจะขายสเตอร์ลิงเพื่อไปดึงมาร์คคูคูเรยาเพื่อทำให้สถานะทางการเงินมัน balance กันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ทำไมทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยดูทรงแล้วมีโอกาสปล่อยทั้งอาเก้แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงผมว่าสองคนนี้ก็มีโอกาสมากๆนะครับที่เชลซีจะได้ตัวไปร่วมทีมนะครับอ่ะก็ดูแล้วสนุกแน่นอนครับดีลโดยเฉพาะบาซ่ากับเชลซีครับชุลมุนวุ่นรักกันเหลือเกินก่อนหน้านี้บาซ่าเอาคริสเตนเซนไปฟรีๆครับจะปาดหน้าราฟินญ่าแถมมีข่าวจะต่อสัญญาเดมเบเล่ด้วยนะครับอันนี้สื่อในสเปนเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าไม่ใช่ว่าทางบาซ่า ปาดหน้าราฟินญ่าแล้วจะไม่เอาเดมเบเล่เชลซีจะไม่เอาเดมเบเล่ได้หรือเปล่าสื่อในสเปนก็บอกว่านอกจากจะราฟินญ่าแล้วเนี่ยเขาจะเซ็นกับเดมเบเล่ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวว่าบาซ่าจะเซ็นกับอลองโซจะเซ็นกับอัสปริเกตาแล้วก็กำลังเจรจาในดีลคุนเด้เท่ากับเชลซีกับบาซ่าเนี่ยในช่วงซัมเมอร์นี้ชุลมุนวุ่นรักกันประมาณ ห้าถึงหก ดีลนะครับไม่รู้เป็นอะไรครับเชลซีกับบาซ่านี่ช่วงนี้รักกันเหลือเกินนะครับจริงๆไม่ได้รักหรอกก็เรียกว่าแอบเกลียดกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเดี๋ยวติดตามกันได้นะฮะหลังจากนี้ก็คงจะมีไลฟ์สดพูดคุยกันตลอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยนะครับส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยเท่าที่ผมเช็คก็มีน่าจะเรื่องของไทเรลหรือว่าตีเรลมาเลเซียครับก็ตกลงย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดค่าตัวสิบเจ็ดล้านยูโรนะครับก็ดูแล้วน่าจะเซ็นสัญญากันเร็วๆนี้แล้วก็โมเมดซาร่าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปอีกสามปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะครบถ้วนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ